สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการคุยกับพ่อนะครับผมเป็นรายการที่ผมเนี่ยก็จะมาคุยกับคุณพ่อนะครับผมแล้วก็เอาประเด็นต่างๆ มาหยิบยกพูดคุยกันในเชิงของตรรกะนะครับผมเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพ่อเก่งเห็นพ่อได้โพสต์หน้า Facebook เกี่ยวกับทฤษฎีความพอดี แล้วเก่งก็ไปนั่งอ่านดูแล้วเนี่ยเก่งว่ามันเป็นเรื่องที่ฟังดูอาจจะเข้าใจง่าย แต่หลายคนก็ยังคงไม่เข้าใจ วันนี้ก็เลยอยากจะให้พ่อเนี่ยได้มาเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับในเรื่องของทฤษฎีความพอดีครับพ่อ
ความพอดีเนี่ยพ่อมานั่งคิดดูเดี๋ยวขออนุญาตใช้ชาร์ตอันนี้ประกอบนิดหนึ่งก็เขียนมาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยคือมานั่งคิดพอดชาร์ตนี้ขึ้นมาวันนั้นมานั่งเขียนเล่นคนเราเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของจิตใจเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในโลกเนี้ยอารมณ์ไม่พอใจ กับอารมณ์พอใจแต่น้อยคนที่จะมี อารมณ์อยู่ตรงกลางคือความพอดีไม่ใช่ว่าโลกเนี่ยมันไม่ดี ไม่ใช่ว่าโลกมันไม่สวยก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่กำเนิดโลกมาตั้งแต่ก่อนมีสิ่งมีชีวิตจนมาถึงเดี๋ยวนี้มันผ่านมาหลายยุคหลายสมัยมันก็ยังเป็นโลกมันอยู่อย่างเงี้ยที่ยังหมุนรอบตัวเอง24ชั่วโมงหมุนรอบดวงอาทิตย์365วันแต่คนเรามักโทษว่าโลกของตัวเองไม่ค่อยสวยโลกของตัวเองไม่ดี ไอ้นี่มันใจตัวเองมากกว่ามันอยู่ที่พอใจกับไม่พอใจ ตอนไหนพอใจก็บอกโอ้โลกนี้ดีจังเลยของตัวเองตอนไหนที่ไม่สมหวังก็ไม่พอใจก็โอ้โหโลกนี้ไม่ดีโลกเรานี่ช่างอาภัพโชคร้ายไร้วาสนาซะจริงไม่พอใจก็เป็นทุกข์เพราะว่าไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการอย่างที่อยากจะได้พอใจก็เป็นสุขชั่ววูบแบบประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็กลายเป็นความไม่พอใจอีกเพราะอะไรอยากได้ความพอใจมากกว่านั้นอยากได้อยากได้และก็อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดสุดท้ายก็ทุกข์เหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็ทุกข์คนเราอะและส่วนใหญ่คนทำไมแปลกใจในโลกนี้ทั้งใบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในสองฝั่งเนี่ย น้อยคนมากเลยที่จะมีสติมีปัญญาและอยู่บนความพอดีได้ คนเราถ้าอยู่บนความพอดีได้ยินดีในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราเป็นพอใจในสิ่งที่เรามีพอใจในสิ่งที่เราเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกชีวิตอยู่ในความพอดีก็ไม่ต้องทุกข์ถ้าเป็นหลักธรรมอันนี้ก็จะเหมือนสุดโต่งในสิ่งที่มันคับข้องใจในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ตลอดทั้งชาติไม่เคยสุขอันนี้เป็นสิ่งที่ติดสุขเสพสุขอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ต้องการสุขที่ไม่รู้จักพอสุดท้ายก็ยังทุกข์แต่อันนี้เป็นทางสายกลางชีวิตเนี่ยถ้ามันมีความพอดีได้ความพอดีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์ เกิดมากินพอดีอย่าตะกะตะกาให้มันมากเกินแต่ก็ไม่ถึงกับขาดแคลนจนขาดสารอาหาร มีชีวิตอยู่บนความพอดีอยู่บนสถานะแท้จริงของเรา มีกำลังที่จะจับจ่ายแค่ไหนก็ดำรงชีวิตอยู่แค่นั้นมีรายได้แค่ไหนก็อยู่บ้านเหมาะสมกับที่เราจะมีและยินดีในสิ่งที่เรามีเราก็ไม่ต้องทุกข์ เราอาจจะอยู่กระท่อมแต่อยู่บนความพอดีของชีวิตเราฐานะเราเราก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องไปชะโงกมองพวกอยู่คฤหาสน์และอยากจะอยู่คฤหาสน์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ขณะเดียวกันพวกคฤหาสน์ ก็ยังมีภาระมากมายเลยที่ต้องทำงานการแทบวันหนึ่งจะแทบจะไม่มีเวลานอนเวลาหยุดคิดเลยเนี่ยหวังจะมีความสุขแบบพวกชาวไร่ชาวนาที่อยู่กระท่อมมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ทุกข์คนเราต้องพอดีว่าเราอยู่แค่ไหน ใช้เวลาให้เหมาะสมใช้ชีวิตให้เหมาะสมอยู่กินนอน พักผ่อน นะแล้วจะทำอะไรต่ออะไรในสาระชีวิตอยู่บนความพอดีเนี่ย ถ้าเราทำได้เราก็จะไม่ทุกข์ใครบอกว่าความสุขทำให้ไม่ทุกข์ไม่จริง ความสุขนี่คือความทุกข์ที่ละเอียดที่ทุกข์ยาวนาน แล้วก็ละความทุกข์ยากไอ้ความไม่พอใจนี่เป็นความทุกข์ที่หยาบ ละง่ายเพราะเรารู้สิ่งไหนที่ไม่ชอบก็เลี่ยงสิ่งนั้นได้
ผมต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่มันง่ายแต่ผมว่าสำหรับคนที่รู้จักตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ยาก คุณพ่อจะสอนผมมาเสมอว่าพยายามทำความรู้จักกับตัวเองให้มากที่สุดความรู้ที่เราไปเรียนรู้มาอันนั้นเป็นเรื่องภายนอกเป็นความรู้เป็นตรรกะภายนอกแต่สิ่งแรกที่นักปรัชญาควรจะรู้ก็คือตัวเองแล้วเก่งก็เคยอ่านรีวิว literature ทบทวนวรรณกรรมต่างๆเก่งจะเห็นนักปราชญ์หลายๆท่านนะครับพ่อเขาเริ่มต้นน่ะ จากตัวเขาเองจากสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเขารอบตัวเขาจนกลายเป็นทฤษฎีขั้นสูงที่ได้ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วน่ะมันคือการเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ๆรู้จักตัวเองแล้วพอมาล้อกลับมาผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจฟังแล้วมันอาจจะดูแปลกหูเนาะความสุขทำให้เกิดทุกข์มันอาจจะฟังดูมันอาจจะฟังดูแปลกหูแต่ถ้าเกิดมันสุขมากๆเข้าเนี่ยพ่อบางทีมันคนเรามันจะมีอาการล
ใช่ ใช่ อ่า อ่า อืมื
มว่าตัวเองเคยสุขเพราะเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็อยากได้เพิ่มอีก
อ่า อยากได้เพิ่มอีกก็ทุกข์อีก
เก่งเคยเห็นรูปภาพภาพหนึ่งครับพ่อคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยเขาหันไปมองข้างๆเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็รู้สึกอิจฉาคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่าชีวิตนี้ดีเนาะมีมอเตอร์ไซค์ขี่จะได้ไม่ต้องมาปั่นจักรยานให้เหนื่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์หันไปมองข้างๆก็เจอคนขับรถยนต์ก็บอกว่าไอ้คนขับรถยนต์เนี่ยสบายเนาะ
อืม อืม อืม
ไม่ต้องมานั่งตากแดดตากฝน
อืม
แต่พอมาดูเหตุผลของแต่ละคนคนขับรถยนต์เขาก็จะมีความรับผิดชอบมีหน้าที่มีบริบทของชีวิตเขาที่แตกต่างกันอาจจะยุ่งมากกว่าอาจจะมีความทุกข์ในแบบของเขา
อืม
บางทีคนที่ปั่นจักรยานเขาก็อาจจะมีความทุกข์ของเขาแต่อาจจะเป็นความทุกข์แค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้จากกับความทุกข์และความสุขของตัวเองเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่ดีของการรู้จักตัวเองและก็รู้จักธรรมชาติแล้วผมก็หวังว่าเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆหมู่มากแล้วก็เราตั้งใจมากๆที่อยากจะให้ทุกคนได้รับพลังบวกและอยากให้รู้จักตัวเองเพื่อที่พวกเราจะได้มีความสุขกับตัวเองไปด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นการ ช่วยกันนะครับผมเผยแพร่พลังบวกตรงนี้ออกไปนะครับและเดี๋ยวก็เราจะไปพบกันในคอนเทนต์ต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับสำหรับคืนนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ